Merry Christmas ค่ะทุกคน โฮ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 วันนี้ซันตี้แจ่มใสจะมาสุ่มกินอีโมจิคริสต์มาส ใครสุ่มให้เราเอาของขวัญคริสต์มาสไปเลย ของกินในวงล้อสุ่มไม่ธรรมดา มีทั้งซานต้าซันตี้หิมะ snowman ถุงเท้าและกวางเรนเดียร์
ถ้าจับได้กวางเรนเดียร์ต้องไปล่ากวางเหรอ
ใครจะได้ของขวัญจากเราไปบ้าง แล้ววันนี้เราจะได้กินอะไรไปลุ้นกันเลย สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ เราจะมาสุ่มกินตามอิโมจิคริสต์มาสค่ะทุกคน เราได้ทำวงล้อสุ่มขนมคริสต์มาสไว้แล้ว
ก็จะมีโบ มีคุกกี้ มีกวางเรนเดียร์ มีของขวัญ มีซานตาคลอส มีซันตี้
แป๊บนึงถ้าจับได้กวางเรนเดียร์ไม่ต้องไปล่ากวางเหรอ
ก็ไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับซานตาคลอสคริสต์มาสเราก็เอาไว้หมดเลย มี snowman ด้วยนะ มีต้นคริสต์มาสด้วย
อ่า
เราก็ต้องไปหาของกินตามนั้น <laughs> ซึ่งเราก็จะไม่สุ่มเองค่ะทุกคนแน่นอนว่าคริสต์มาสใช่ไหม วันนี้เราเตรียมถุงเท้าอันนี้มาชะดาในนี้ขนมเพียบเลยค่ะ ใครชนมือกับเรา เราจะแจกขนมแล้วก็ให้เขาสุ่มให้ด้วย จะมีใครมาชนมือกับเราไหมนะ ฮัลโหล <laughs> Merry Christmas ค่ะ
Wow, Care Bears.
Oh
How do I spin?
Thank you Welcome to Thailand ขอบคุณค่ะ
Thank you.
นี่ค่ะของกินอย่างแรกคือลูกโป่ง
เขาสุ่มได้อะไร ลูกโป่ง
คือเอาจริงๆนะ ใส่บอลลูนมาในเนี้ยเป็น prop เฉยๆ
อืม
ไม่คิดว่าจะได้
อันแรก
แต่ว่าในเทศกาลคริสต์มาสมันก็ต้องมีลูกโป่งถูกปะ
ถูกต้อง
ก็ถูกแล้ว ตามหาของกินที่เป็นลูกโป่งกันค่ะ
<laughs>
ได้ลูกโป่งแล้วค่ะ เย้ เหมือนไหม
เหมือน
นี่คืออะไร
มันน่ารักอ่ะ
แล้วทุกคนรู้ว่าเราได้หมากฝรั่งมาจากอะไร
อืม
นี่ค่ะก้อนสำลีนี้คือหมากฝรั่งเคลือบสายไหมนะคะ นี่
หวานกินไหนไหม
เหมือนกินสายไหม แต่อย่ากลืนนะคะ เพราะว่าเคี้ยวแล้วเป็นหมากฝรั่งงงปะ
โอ้ยเหมือนลิงมาก เหมือนลิงมากเลยค่ะซันตี้
ขออีกที เอาเป็นว่าทุกคนได้เห็นบอลลูนที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดไปแล้วใช่ไหม ถ้าอยากดูอีกก็กอกลับไปดูนะ
ใช่ <laughs> ไม่ทำแล้วเขาทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีคนต่อไปที่จะได้ของขวัญจากเรานะคะ เดิน เย้ Merry Christmas ค่ะ ได้ขนมด้วยสุ่มเลยสุ่มเลย เอาอันไหน สุ่มให้พี่ด้วยได้ไหม ว่าพี่จะได้กินขนมอะไรต่อไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้โบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องสุ่มให้เราได้กินโบค่ะทุกคน เดี๋ยวไปตามหาของกินโบกันค่ะ
A few minutes later.
เจอแล้วค่ะทุกคน โบ โบนี่เอาอันเนี้ยค่ะ ที่มีโบสีแดงอะค่ะ
ขอดูหน่อยดีมองไม่เห็นนะ
ไม่ให้ดู ปิดตาไว้ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูแต่จะได้กิน
ใช่เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน ได้โบมาแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าน่ารักมาก มาดูไหม
ดู
นี่ค่ะทุกคนน่ารักไหม เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องทะดา น่ารักมาก น่ารักสุดๆเลยอ่ะทุกคน
มันคือรส
ชีสเค้กอร่อยจังเลยอ่ะทุกคนแต่เราต้องกินโบ
กินไปเลยงับ
โบหาย ทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะครีมของเขาอ่ะมันเป็นหวานเค็มแล้วมันไปทางเค็มมากแต่ว่าอันนี้มันเป็นออกหวานพอมันรวมตัว
อืม นัว
มันนัวมากมันอร่อยมากเลยอ่ะ เขามี
อ๋อ
เซอร์ไพรส์มากไม่รู้ว่าจะมีไส้ปกติคัพเค้กไม่มีไส้
อืม
อันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่าเป็นคริสต์มาสแน่เลยอะ ไปหาผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ Merry Christmas ค่ะ ช่วยสุ่มให้พี่หน่อยได้ไหมว่าพี่จะได้กินขนมอะไร ขอบคุณนะคะ ขนมซานตี้ไม่ต้องไปไหนเลยอะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ตรงนี้ดูดินี่ไง
มาอันนี้ซานต้า
ซานต้าอะไรดู ซานต้าขนตางอนแบบนี้หรอถ้าซานต้าต้องเป็นอย่างนี้โหโหโหอันนี้ซานต้า
อ๋อแล้วเขาดูหน้าซันตี้ดิ
นี่เห็นปะขนตางอน จ่ายตังซานตี้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามากินกันอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้เลย
แกะออกมาทั้งหมด
แกะออกมาทั้งหมดเฮ้ย แกะเราได้เลยเหรอเจอเลยเหรอ
ใช่
เอาทุกคนตัดคอแซนตี้แล้วนะ เฮ้ยข้างในเขาทำเป็นลายอย่างนี้ ลายตรงปกอยู่ทุกคนดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหมเนี่ย
ไม่มีขนตานี่นาข้างในอ่ะ
มีตีนกาเห็นไหม
อ่าโอเค
เออไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว
ลักษณะมันไม่ค่อยเหมือนซันตี้เลยเนาะ
เหมือนอะไรอ่ะ มีไส้หรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ไม่มีของขวัญค่ะ
ไม่มีหรอ
ไม่มี
ไม่มีของขวัญที่ซ่อนอยู่หรอคะเฮ้ยแต่อร่อยนะทุกคนเป็นช็อกโกแลตที่หวานนัวๆค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะช็อกโกแลตทั้งแท่ง64 บาท
ก็เขาขายช็อกโกแลต
เฮ้ยแต่อร่อยนะอร่อยค่ะ ไปหาไปสุ่มต่อกัน
12 seconds later.
โทษนะคะ Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ค่ะกดสุ่มให้หน่อยได้ไหมคะพอดีสุ่มกินอยู่ว่าจะได้กินอะไรต่อไป ได้กิน snowman ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้กิน snowman ค่ะทุกคน snowman เราจะได้กินอะไรนะ ไปลุ้นกันค่ะ Snowman ปิดไว้ไม่ให้ดู นี่ไม่ใช่
หมูเหรอ
Peppa Pig นะ
เอาเหรอ
นี่คือ snowman จ่ายตังค่ะทุกคน ได้ snowman แล้วค่ะ มาแบบทั้งตัว น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย ฉีกได้
เห็นปะล่ะ
12 seconds later.
ทุกคนเจ้า snowman คนนี้เขาน่ารักมากเลยนะ แบบตัวอ้วนอ่ะ เป็นสเกลที่ดีมากเลยอ่ะ น้องคือนี่ค่ะ สามารถยืดแขนได้ดูนะ โอ้ยอยากกินผมแน่
กัดหัวเลย
หัวเลยเหรอ
หัวเลย
น้องมันเย็นเลยอะค่ะทุกคน ไปแจกขนมคนต่อไปกัน Merry Christmas ค่ะ พี่แจกขนม ค่ะ กด spin ให้พี่หน่อยได้ไหม กดตรงกลางนี่เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วน้องไปแล้วอ่ะ
น้องเขิน
แล้วน้องก็ทิ้งขนมไว้ให้เราคุกกี้
ง่ายสุด
ง่ายสุดๆ แต่ว่าเราต้องเอาคุกกี้ที่ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน ต้องเป็นคุกกี้คริสต์มาส
ๆไปสิ
ซึ่งขนมข้างหลังเราอ่ะเป็นบ้านขนมปังดูดิ รออยู่นี่นะ เดี๋ยวไปเอาคุกกี้มาฝาก
A few inches later.
ได้คุกกี้คริสต์มาสแล้วค่ะทุกคน 1 2 3สดา ขนมมาถ้าเป็นเทศกาลปกติก็ไม่มีขายเนาะแต่นี่คือเพราะว่าเป็นคริสต์มาสไงก็เลยมีขายขนมนี่คุกกี้ต้นคริสต์มาสวู้ฮู้ น่ารักอ่ะ อร่อยมันเป็นหวานหวานค่ะทุกคนหวานหวานมากเขียวๆนี่คือน้ำตาลค่ะแล้วก็คุกกี้ที่มันหวานหวานบอกได้เลยว่าหวาน <laughs> ไปสุ่มกันต่อค่ะทุกคน น้องคะ Merry Christmas ค่ะกด spin ให้พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่กำลังสุ่มว่าต่อไปพี่ต้องกินอะไรขอบคุณนะคะ น้องไปแล้วค่ะแล้วสิ่งที่เราจะได้กินก็คือ ของขวัญ
ไปหาของขวัญกินกันค่ะ
ไปหาของขวัญกินกันค่ะ และของกินของขวัญที่เราได้ก็คือกล่องนี้ค่ะทุกคนกล่องของขวัญจาก KFC
มันเป็นของขวัญยังไง
มันเป็นกล่องไหม
เออมันเป็นกล่อง
ใช่ก็นี่ไงกล่องของขวัญจาก KFC มันถูกต้องนะถูกต้องที่สุดว้าวทุกคนเบอร์เกอร์ไก่กรอบง่ำ
ก็ถูกต้อง
นี่ตั้งแต่สุ่มมาเพิ่งได้กินอันนี้เป็นข้าวนะเนี่ยเป็นของข้าวค่ะทุกคน รู้งี้เหลี่ยมตั้งนานแล้ว
มันอยากจะเหลี่ยมแต่มันคิดไม่ออกบอกเขาไป
ได้ไก่ส่วนที่ชอบที่สุดด้วย ขอบคุณคุณลุง KFC นะคะที่ให้ของขวัญหนู
หนูให้ของขวัญตัวเองค่ะ
กินเสร็จก็ไปแจกของขวัญต่อ
ไปสิ
หาผู้โชคดีคนต่อไปค่ะทุกคน Merry Christmas ค่ะ
ใจดีจังเลยค่ะเซนตี้
สุ่มให้ด้วยค่ะเราไม่ได้ให้ของขวัญคนใกล้ตัวเราจะมองข้ามได้ยังไง
เห็นมองข้ามมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ตั้งใจเซอร์ไพรส์เพราะว่าถ้าให้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยสำคัญนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอบคุณเลยนะคะ
ก่อนเลยค่ะ
เจเดม
ดีๆนะคะดีๆนะคะ ของขวัญชิ้นนี้สำคัญนะคะดีๆนะคะ หม
อะไรอ่ะ
ี
หาหมีกิน
เจ้ทำไมเจ้ถึง
เฮ้ย จริงด้วย
อ๋อให้หมีก็เลยได้หมีคืนอย่างนี้เหรอ
อ่ะงั้นจะให้เธอคืน
โอเคขอนะ
เอาเลย ถือว่าเป็นวันดีๆไงแล้วมันก็มีจริงๆอ่ะ
เอาก็มัน jelly bear มันก็หมีจริงๆปะ
ก็ใช่ไงแล้วผิดยังไงอ่ะ
ผิดที่ให้กันไป
เป็นเยลลี่หมีที่ต้องให้ได้มาแล้วก็ต้องให้คนที่ให้เรามาคืนไป
เธอเหรอ เหมือนไม่ได้สุ่มอ่ะเมื่อกี้
เนอะ
ไปให้ของขวัญคนอื่นดีกว่า <laughs> Merry Christmas ค่ะ Oh, where you come from? Thank you ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยน้องยิ้มให้ก็เลยแบบวิ่งมาหาน้องเลยน้องให้กินซานตาคลอสซานต้าจริงๆนะคะอันนี้ไม่ใช่ซานตี้นะคะ
เพราะถ้ามีขนตาเรากินไม่ได้นะ
อันนี้ไม่มีขนตาไปหาผู้ชายกินกัน
ไปค่ะ
และของกินซานต้าต้องเล่นใหญ่นะเพราะว่าเมื่อกี้ซานตี้มาทั้งตัวเลยไหม
อืม
มันเล่นใหญ่ไปแล้วใช่ปะอันนี้ใหญ่กว่าเพราะว่าซานตาคลอสคือบ้านของซานตาคลอสนะคะนี่เป็นยังไง
ขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวอันนี้คือบ้านหลังเล็กของคุณลุงซานต้าบ้านหลังใหญ่ไปดูค่ะ นี่ค่ะนี่คือบ้านหลังใหญ่ของคุณลุงซานต้านะคะ ดูดิอาณาจักรคริสต์มาสมี snowman มีต้นคริสต์มาสเป็นหมู่บ้านของซานต้าเลยจ้าดา เห็นแล้วใช่ไหมแต่เราซื้อไม่ไหวค่ะทุกคนอันนั้นน่าจะประมาณหลายหมื่น
อืม
<laughs> เราก็เลยได้ซื้อบ้านขนาดย่อมเยาของคุณลุงซานต้ามานะคะ นี่ไงคุณลุงซานตาคลอสอยู่นี่ นี่มี snowman ด้วยแล้วบ้านก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ
ไม่กล้ากิน
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้เลยว่าจะพูดแบบนี้เพราะว่ามันน่ารัก
มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเขาคืออาหารที่กินได้นะคะแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดที่เราเห็นเป็นหมู่บ้านของคุณลุงซานต้านั่นคือกินได้ทั้งหมดนะเอางี้เดี๋ยวเราจะกินหนึ่งอย่างให้ดูเพราะว่าเรายังไม่กล้ากิน
เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เกี่ยว
น้ำตาล ตอนนี้เราทำหน้าที่ปวกค่ะ
แทะบ้านเหรอ ถ้าทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องนี้ซันตี้อ่ะมาแทะบ้านซันต้า จริงๆแล้วเฉลยซันตี้เป็นอะไร
เป็นไร
เป็นปลวก แล้วเรื่องนี้พระเอกคือใคร
ว่าใคร
คนกำจัดปลวก
เราจะไปแจกของขวัญต่อค่ะเดี๋ยวไปหาผู้โชคดีคนต่อไปนะคะขอเก็บบ้านคุณลุงซานต้าก่อน และเราก็ออกมาที่ที่เราเปิดคลิปนะคะเพราะว่าเราจะมาให้ของขวัญตรงนี้ค่ะผู้โชคดีคนต่อไปก็คือเราเองที่จะได้ของขวัญ การที่เราจะให้ของขวัญคนอื่นเราก็ต้องให้ตัวเองก่อนใช่ปะ
ใช่
ใช่เราก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนที่จะไปมอบให้คนอื่น
ถูกต้อง
แต่จริงๆเราก็มีความสุขมาตลอดแต่แค่หนูก็อยากได้ของขวัญบ้างอะขอลุ้นหน่อยได้ไหมคะว่าหนูจะได้อะไร อันนี้ละกัน ให้ของขวัญตัวเองแล้วก็ต้องสุ่มให้ตัวเองกินด้วยเราจะได้กินอิโมจิคริสต์มาสอะไรเอ่ยเฮ้ย
มีนะคะใส่มานะคะ
ถุงเท้าคู่นี้ไม่น่าไหวค่ะพอถุงเท้าเราจะไปหากินที่ไหนอ่ะ
<laughs>
หาย นี่ไง เฮ้ยเราหนึ่งชิ้นพอดี เฮ้ยนี่ไง
จบไหม
เมื่อกี้ยังคิดอยู่เลยว่าเราจะกินถุงเท้าอะไร
<laughs>
นี่ไงถุงเท้าคริสต์มาสและนี่คือของกินหนึ่งในถุงเท้านี่เจลลี่ลูกหวานนะคะ
หลักลองกินถุงเท้าจริงๆดูไหมล่ะ
มันไม่ใช่อะไรนะทุกคน มีนะน่ะ
มีไงใส่มาไง
<laughs> นี่ไงเราได้จากกินจากถุงเท้า
หมดแล้ว
หมดแล้วของแจกหมดแล้วแล้วเมื่อกี้น้องคือมาคุยด้วยพอดีเลยอ่ะ
อืม
Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะยิ้มรับปีใหม่ไปด้วยกันแล้วก็อยู่กับช่องเราไปนานๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะเอ้ยเรามีของขวัญให้ทุกคนด้วยนะนี่ไงกล่องใหญ่ห่อไว้ให้แล้วค่ะมารับได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคน
น้องมาเมนละขอบคุณนะ
<laughs> อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะทุกคนเจอกันใหม่ปีหน้า bye bye
บายบุย
หมายถึงเจอกันใหม่คอนเทนต์คริสต์มาสปีหน้านะ
ค่ะ
ไม่ใช่เจอกันใหม่ปีหน้า bye bye